สวัสดีครับ พบกับรายการโตมากับในช่องสถานีแบบวุดวุดครับ รายการโตมากับครับ เป็นการนำเสนอในเรื่องราวของความบันเทิงในแต่ละยุคแต่ละสมัยที่ผ่านมา และนำมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงศิลปินหญิงคนหนึ่งครับ ที่เราเริ่มรู้จักจากเพลงประกอบละคร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลัดฟ้ามหารักพริกขี้หนูกับหมูแฮม จนมาเป็นศิลปินหญิงโบสุนิตาลีติกุลครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ โตมากับในช่องสถานีแบบวุดครับ วันนี้ครับรายการโตมากับครับ เราก็จะมาดูอัลบั้มของโบสุนิตาลีติกุลนะครับผมนะครับ อัลบั้มของโบสุนิตาครับก็มีมากมายหลายอัลบั้มมีเพลงฮิตหลายเพลงครับ ถ้าขึ้น intro มาเพลงไหนนะเชื่อว่าแฟนเพลงของโบสุนิตาเนี่ยก็จะร้องตามได้ทุกเพลงเช่นกันครับผมนะครับ
จุดเริ่มต้นบนถนนสายดนตรีของโบสุนิตา เธอเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเดินเข้ามาส่งเทปคาสเซ็ต demo บันทึกเสียงร้องที่แกรมมี่ด้วยตนเอง และได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินฝึกหัดเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ด้วยวัยเพียง สิบแปด ปี
อัลบั้มชุดแรกครับเป็นอัลบั้มโบสุนิตา เป็นอัลบั้มในนี้ก็จะมีเพลงฮะเพลงฮิตทั้งอัลบั้มเลย แล้วก็ที่สำคัญ หนึ่งล้านตลับด้วยนะครับ
โบเริ่มต้นทำงานเบื้องหลังให้กับศิลปินหลายคน ทั้งร้องคอรัสและร้องไกด์ให้กับนักร้องชื่อดังมากมาย อาทิ คริสติน่า อากีล่า ทาทายัง นัทมีเรีย เจ เจตลิน พาเมล่า บาวเดน เป็นต้น
นี่คืออัลบั้มของโบสุนิตาครับผมนี่ฮะนี่สมัยก่อนครับเวลาเราซื้อเทปมาใช่ไหมครับเราก็จะมาแกะแกะกล่องเทปแล้วก็เราก็มันเราก็จะมาดูปกเทปนี่มาดูใครเป็นโปรดิวเซอร์ใครเป็นนักแต่งเพลงนี่ครับนี่ฮะนี่ฮะอันนี้คือเสน่ห์ของยุค เก้าสิบ ในตอนนั้นครับ
เธอเป็นที่รู้จักจากเพลง อยากให้เธออยู่ตรงนี้ ซึ่งเป็นเพลงประกอบละครโทรทัศน์เรื่อง พริกขี้หนูกับหมูแฮม ออกอากาศในปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก่อนจะมีอัลบั้มเดี่ยวของเธอออกมาในภายหลังภายใต้สังกัด จี เอ็ม เอ็ม Grammy
อัลบั้มต่อมาครับเป็นอัลบั้มซุปเปอร์โบนะครับอัลบั้มซุปเปอร์โบนี่ก็เป็นอัลบั้มชุดที่สองนะครับแกะกล่องเทปให้ดูกันเลยฮะนี่นี่คือนี่คือเสน่ห์ของยุค เก้าสิบ ครับนี่คือการพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับในยุค เก้าสิบ นะครับเป็นยุคของตลับเทปเลยผมเนี่ยเด็กเทปเลยครับ สุนิตามิราเคิลสุนิตาลีติกุลอัศจรรย์นะครับเป็นอัลบั้มชุดต่อมาครับนี่ฮะนี่โบสุนิตานะครับรักยิ่งใหญ่จากชายคนหนึ่งนะครับ นี่ในอัลบั้มนี้ครับก็ นี่ไปหาฟังได้ทุกวันนี้ครับตลับเทปเทปเพลงหรือซีดีเนี่ยไม่มีฟังอะเราจะหาฟังเพลงเหล่านี้ได้จากแพลตฟอร์มต่างๆครับจากใน YouTube หรือจากในสื่อโซเชียลต่างๆที่เราจะหาฟังกันได้ครับผมนะครับ
เพลงของโบสุนิตาครับอ่าเริ่มจากอัลบั้มชุดแรกใช้ชื่อชุดว่าโบโบสุนิตาลีติกุลครับอัลบั้มชุดที่สองครับก็เป็นอัลบั้มซุปเปอร์โบอัลบั้มชุดที่สามโบอัศจรรย์รักยิ่งใหญ่ จากชายคนหนึ่งครับอัลบั้มโบเอนจอยอัลบั้มโบสุนิตากับอัลบั้มมิวสิกทั้งหมดนี้ครับก็เป็นเรื่องราวของอัลบั้มโบสุนิตาลีติกุล
Best of Bo Best of Bo เนี่ยเป็นอัลบั้มรวม สามสิบหก บทเพลงจากทุกอัลบั้มที่โบสุนิตาอยากให้คุณฟังครับไม่ว่าจะเป็นเพลงฉันรู้หนึ่งในไม่กี่คนขอเป็นคนของเธอไม่มีอีกแล้วพรุ่งนี้จะไปกับเธอเกลียดเธอไม่ลงเจ้าหญิงในนิยายนะครับ
ทั้งหมดนี้ครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโบสุนิตาศิลปินหญิงที่มีเพลงฮิตมากมายเพียงแค่อินโทรดังขึ้นมา แฟนเพลงก็สามารถร้องตามได้ทุกเพลงครับโบสุนิตาลีติกุลครับ
สำหรับรายการวันนี้ครับรายการโตมากับในช่องสถานีแบบวุดๆในคลิปนี้ครับก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามร่วมพูดคุยใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับว่าอยากให้เรานำเสนอเรื่องราวโตมากับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นละครภาพยนตร์ศิลปินนักร้องนักแสดงพูดถึงเล่าเรื่องเกี่ยวกับใครก็สามารถคอมเมนต์ใต้ ใต้คลิปนี้ได้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับรายการโตมากับในช่องสถานีแบบวุดๆครับวันนี้สวัสดีครับ นี่โอ้ยฟิวคัด คัดโอเค นี่คือเสน่ห์ของยุค เก้าสิบ พอรู้ว่านักร้องหรือศิลปินคนไหนจะออกอัลบั้มเนี่ยรอที่แผงเทปนะเฝ้ารอที่แผงเทปว่าเมื่อไหร่อัลบั้มศิลปินที่เราชื่นชอบไปรอที่แผงเทปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของรายการโตมากับ สำหรับคนที่รับชมคลิปรายการในช่องสถานีแบบวุดวุดครับก็ก่อนที่จะจบคลิปนี้ครับผมฝากช่อง สถานีแบบวุดวุดบน YouTube ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเรานะครับฝากด้วยนะครับฝากช่องผมด้วยนะครับฝากครับพีทครับพีท ฝากช่องผมเลยนะครับ สถานีแบบวุดวุด